สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในเกม PUBG Mobile นะครับ ตอนนี้ก็ RP นะครับ จะหมดวันที่ 19 นะ แล้วก็แต้ม RP ผมมีอยู่ 4,400 แต้มนะ เราจะมาหมุนอันนี้กันนะครับ เป็น Royal Adventure นะ เป็นสุ่มกล่อง AirDrop นะครับ เดี๋ยวเราแลกแต้มก่อน ก็ผมมีอยู่ 4,482 แต้มก็ได้เหรียญ 373 นะครับ โอเค เราแลกมาได้ 373 เหรียญ รวมของเก่าเป็น 375 นะครับ แล้วก็กล่อง AirDrop เก่ามีอยู่ 109 กล่อง เดี๋ยวผมจะกดแบบ 1-2 เหมือนเดิมนะครับ ที่เคยกดก็ไปกันเลยนี่ อันนี้ตัวอย่างนะ นี่ อันนี้ 1 ครั้ง แล้วก็เราจะกดเดินหน้าแบบปลอดภัยนะครับ อันนี้ไม่ติด โอเค อันนี้ติด คือกำไร ต่อไปเราก็จะข้ามเลยนะครับ ไปแบบเร็วๆ อันนี้คือกำไรเน้นๆ อีกแล้ว อันนี้คือแบบปลอดภัย ไม่ติดนะครับ อันนี้คือขาดทุนไป 4 เหรียญนะ อันนี้ติด แห้ง โอเค ข้ามมา 2 เป็น 38 เนี่ย แล้วถ้าเรากดต่อก็ใช้ครั้งละ 35 เลยนะครับ ลองดูสักครั้งแล้วกันนะ ติด อ๋อ ไม่ติด โอเค เรียบร้อย คือครั้งที่ 3 เนี่ย คือ 35 มัน 105 เหรียญนะครับ 105 เหรียญ แล้วเราได้มาแค่ ถ้าข้ามไปเราได้เพิ่มมา 95 เหรียญเองนะ ขาดทุน 10 เหรียญอะ เนี่ย ถ้ากดต่อก็ใช้ 60 นะครับ 63 ครั้งมัน 180 อะ แล้วเสียเยอะ เรารับก่อนนะครับ โอเค ไปกันต่อแบบเดิม โอเค อันนี้คือกำไรนะ ไม่มีแบบข้าม3เลยนะ โอเค อันนี้ติด2ครั้งรวด โอเค อันนี้ข้ามมา2นะครับ ได้มา58เลย ก็ไม่ค่อยจะเกลือเท่าไหร่นะผมว่านะ ถือว่ายังดวงดีอยู่ เหลืออีก48เหรียญแล้วนะครับ โอเค เหลืออีก36 12เหรียญ อันนี้เรารับเลยนะ ก็ผมได้มา 572 AirDrop นะครับ อันนี้เป็นหมวกของชุด RP เป็นหมวกของชุด RP ผู้ชายนะ ใช้ 330 แล้วปืน UMP ใช้ตั้ง 500 นะครับ ครั้งเนี้ย แต่อย่างอื่นเราก็แลกมาหมดแล้วนะ เราแลก UMP แล้วกัน โอเค แล้วก็เหลือ 72 กล่อง กล่องพวกนี้ก็แลกมาหมดแล้ว อันนี้แลก4สเปรย์นะครับ มีอยู่ 72 ก็โอเคเรียบร้อยสำหรับ RP ซีซั่นนี้ อันนี้คือมันยังไงมันก็ต้องใช้นะ ถ้าไม่ได้ใช้มันก็เสียเปล่าๆหายไป แลกของแลกนู่นแลกนี่มันยังคุ้มกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ